คุณเด็กครับวันนี้มีกันในใจเกมไมน์คราฟซึ่งเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เพชร เพชร
ไหนเพชร
เพชรเพชรเพชร เจอเพชรแล้วเจอเพชรแล้วไม่ต้องไปเสียเวลาหาเลย
ว้าว
<laughs> ดีใจดีใจดีใจเต้นเต้นรอเลยเต้นรอ ได้มรกตงามๆโชคดี โอ้ my god ทอง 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 โอ้เนื้อเน่า โอเคงั้นขึ้นไปบนบ้านเลยดีกว่าเฮ้ยดีใจแล้วได้ของดีได้ของดีมาแล้ว วู้ฮู้ได้ของดีแล้วมิกกี้เมาส์ ตอนนี้มิกกี้เมาส์กลายเป็นตัวละครที่ไม่จงอีกต่อไป ไม่บ้านจงแล้ว ขึ้นไปเลยดีกว่า ชึบ เดี๋ยวทุบกล่องก่อน เดี๋ยวจะขึ้นไปไงเนี่ย อ๋อหรือว่าต้องทุบบล็อกตรงนี้ ที เอ็น ที ผมไม่เอาไปหรอกเอาเดี๋ยวค่อยมาเอา โอเค แล้วก็วางตรงนี้ เจอเพชรต้องต้องกี่เม็ดเนี่ย สี่เม็ดเนี่ยครับ pickaxe เพชรได้แน่นอนแต่เรายังไม่ครับ เราจะขึ้นไปบนบ้านก่อน โอ้ my god บล็อกไม่พอ ไม่พอ อ่ะเอาบล็อกพวกนี้มาต่อได้ เออขึ้นมาได้ละ โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ของมาเยอะเหมือนกัน ได้ต้องเพชรกับโมโลโกะสองเม็ดเลย ไม่ต้องไปเสียเวลาหาเฮ้ยหิว โอเคเรียบร้อย วิ่งได้ละ โอ้ผมโคตรโชคดีเลยเจอเพชรต้องเยอะแยะ นี่ไว้ทำไมเนี่ย
ได้กี่เพชรอะ
สี่เม็ด โหได้เพชรอย่างต้องสี่
อะไรพูดว่าเพชรเลย
เดี๋ยวผมจะเอาเอิม ชุกแคมด้วยเอาไปคราฟกระดาษ
เป็นอะไรเหรอ
เอากระดาษแล้วก็เอามารวมกับหนังหนังสือจะได้เป็นหนังสือ ไม่ต้องแกะ เนื้อ ทับแวบ ทับแวบ แล้วก็หน้าที่ต่อไปของผมก็คือปล้นของอีกครั้งหนึ่ง ก็ตามสเต็ปนะมาหมู่บ้านทีเดียวต้องปล้นเนาะ ใครที่ผมสามารถ เห็นไหมยกมือกันเยอะเลย โอเค เรียบร้อย แล้วก็ปลูกคืน iron golem ไม่มีทางเกิด แต่ถ้า iron golem เกิดอะจะฟาดหนึ่งครั้งต้องการเหล็ก เข้าใจไหมคุณ มีอะไรหรือเปล่าเนี่ยแถวนี้เนี่ย อู้มีวัว มีวัว วัว หม้อ หม้อ กระชากสร้อยอะไร เดี๋ยวมาเอง กระชากสร้อย โอ้ย เข้าปกติดีกว่า เออ เออ เมียแรกบ้าง ขอของแบบแจ่มๆเลยอะแบบดาบเพชร enchant ดาบเหล็ก enchant อะไรเนี่ยมีปะ ขอของดีดิ เออเออผ่านได้มรกต แล้วมรกตสีเมกได้รองเท้า วัช วัช แต่ก็ดีก็ดีฉันจะเก็บแกไว้ ในนี้มีอะไรเปล่า อุ้ยมีวัว มีวัว กระชากสร้อย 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 อุ้ยตอนกลางคืน อุ้ยขอโทษขอโทษ เดี๋ยวหาบ้านเช่าก่อน เช่าบ้านนี้ เช่าบ้านนี้ อุ้ยบ้านนี้ไม่หนังสือด้วยว่ะ องค์ความรู้มากไง น่ากลัวจังเลยตอนกลางคืน แต่ก็ยังไม่น่ากลัวเท่าผี ผีจริงๆอะนะ ผีจริงๆ ไม่น่ากลัวเท่า เดี๋ยวเข้าบ้านก่อน มีเตียงไหม โอ้ ไอเด็ก ออกไป ไอเด็ก ออกไป คนเขาจะนอน ห้องเช่า อ่า